ค่ะเหตุผลที่
ดังๆนะครับ
ชอบกิจกรรมถ่ายภาพนะคะ สุขหรือทุกข์ผ่านเข้ามาในชีวิต สุขเราคิดอยากจะเก็บมันเอาไว้ ความทรงจำดีๆที่ผ่านไป จะอยู่ในใจของเราตลอดกาล ทั้งเรื่องราววันนี้และวันวาน ทั้งที่ผ่านมาแล้วแสนเนิ่นนาน ทำได้เพียง เก็บความสุขที่โปรดปราน นั้นโดยการเก็บภาพถ่ายไว้คิดถึง คนเราทุกคนนะคะเมื่อเกิดมา ย่อมได้เจอกับช่วงเวลาต่างๆในชีวิต ทั้งช่วงเวลาที่ไม่ดีและช่วงเวลาที่ดี แต่ถ้าเราได้เจอกับเรื่องราวดีๆในชีวิต เมื่อผ่านเข้ามา เราก็อยากให้อยู่กับเราไปนานๆ เช่นการที่เราได้อยู่กับคนที่เรารัก ได้ไปเที่ยวด้วยกันทำกิจกรรมหลายๆอย่างร่วมกัน แต่ความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมอ เราก็ทำได้แต่เพียงเก็บความทรงจำเหล่านี้ไว้ในใจของเรา และการเก็บภาพถ่ายในช่วงเวลาที่เรามีความสุขเอาไว้ดู ในตอนที่เราคิดถึงวันเวลาที่ผ่านมาเหล่านั้น ในวัยเด็กของฉัน ฉันไม่มีโอกาสได้ถ่ายรูปสักเท่าไหร่ เพราะครอบครัวของฉันเป็นครอบครัวที่มีฐานะยากจนพอสมควร จนบางครั้งฉันคิดว่าอยากจะย้อนเวลากลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ฉันจะได้เก็บภาพความทรงจำเหล่านั้น ไว้เหมือนกับเด็กๆคนอื่นบ้าง และมันเป็นความใฝ่ฝันของฉันมาตลอดว่าสักวัน ฉันจะต้องเก็บความทรงจำดีๆ ต่อจากนี้โดยการถ่ายภาพเก็บเอาไว้ให้มากที่สุด และคิดว่า เพื่อเป็นการชดเชยให้กับตัวเองในวัยเด็ก แต่ตอนนี้ฉันยังไม่มีกล้องถ่ายรูปเป็นของตัวเอง และยังไม่เคยเรียนรู้การถ่ายภาพจริงๆ สักครั้ง ฉันจึงไม่รู้ว่าการถ่ายภาพจริงๆแล้วเขาทำกันอย่างไรบ้าง และฉันก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ความฝันของฉันจะได้เป็นจริงสักครั้งหนึ่ง แต่ในวันนี้ฉันคิดว่าโอกาสนั้นได้มาถึงแล้ว ตั้งแต่ที่ครูได้มาแนะนำโครงการถ่ายภาพกับททท.ฉันตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้เพื่อเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เก็บภาพความทรงจำดีๆไว้ให้มากที่สุดตามความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กของฉัน จะได้เป็นจริงสักครั้งหนึ่ง